Empathize เนี่ย มันสำคัญจริงๆ ถ้าเรารีบตัดสิน เราจะไม่มีข้อมูลที่จะไปต่อได้เลย ใช้คำถามแบบที่พวกเราได้เรียนกันมา คำถามที่มันไม่กระทบใจคน คำถามที่มันดูแลความรู้สึกคน การใส่ใจคนมากขึ้น มันส่งผลดีมากกว่า เราก็ต้องใช้ทักษะในการเข้าไปหาความเข้าใจเหล่านี้นะครับ พอหาแล้วปุ๊บ แล้วเราก็มาระบุปัญหา พี่จะเห็นลูกศรนะครับ ถ้าไอ้แถบตรงไหนของ keyword เหล่านี้มันมีลูกศรวิ่งเข้าเยอะๆ ให้เราแก้ที่ตรงนั้น เพราะมันสัมพันธ์กับส่วนอื่นเยอะมาก ถ้าขยับจุดนี้จุดอื่นมันจะขยับตามไปหมด อย่างที่บอมส่งไปในไลน์ครับว่า เขาต้องการที่จะทำให้ลูกค้าเขาเนี่ย มีความสุขมากขึ้น มันจึงไม่แปลกที่คนเสพติดวัตถุนิยมมากขึ้น เพราะการตลาดเข้าใจคนมากขึ้น แต่คนเรากันเองเนี่ยกลับไม่ค่อยเข้าใจกัน
ปกติพี่ตุ้ยจะเป็นคนถามอย่างความใส่ใจ แต่พอมาเรียนตรงเนี้ยเหมือนถูกปิดกั้นสิ่งที่เราอยากจะถาม เราพยายามที่จะไปตามขั้นตอนที่บอมบอกเลยสูญเสียความเป็นตัวเอง ตกลงเราเข้าใจที่สิ่งที่บอมจะสอนไหม มันเลยทำให้ค่อนข้างจะเข้าใจลำบากอะค่ะ
ก็ไม่แปลกหรอกครับพี่ตุ้ย เพราะว่าคนปฏิบัติธรรมทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เขาก็ถึงบอกให้กำลังใจกันว่า อย่าเลิกเด้อ ทำไปเนี่ยสับสนลังเล ท้อแท้ก็อย่าเลิก อย่าทิ้ง <laughs> ทำไปเถอะ
เออ ค่ะ
อืม
เห็นด้วยอะค่ะคือคนเราต้องฝึกหลายๆทางฝึกเอาไว้หลายๆฝึกอะไรที่มันไม่เคยเป็นอย่างที่เราเคยชินนะคะอันนั้นน่ะเท่ากับเป็นการฝึกพัฒนาสมองไปด้วยอะค่ะเราต้องฝึกอะไรหลายๆทางไปอะค่ะ
ก็จะเสริมนะครับ เรื่องของการเรียนรู้ครับ การเรียนรู้ถ้าเมื่อไหร่เราเรียนอะไรและเราทำได้สบาย ให้รู้เถอะครับว่าเราไม่ควรไปเรียน เพราะเราทำเป็นอยู่แล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเรียนแล้วมันยากจนเราคิดว่าเราทำไม่ได้ นั่นแหละคือการเรียนครับ เพราะการเรียนคือการทำสิ่งที่เราทำไม่ได้ แต่เราต้องเข้าใจว่าการเรียนคือการเปลี่ยนทีละนิดทีละนิดทีละนิด เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้คือการค่อยๆพัฒนาทักษะไปเอง กับ2สิ่งที่ยากสำหรับคนวัยพี่ๆคือ พี่ๆมาด้วยประสบการณ์ ประสบการณ์ทำให้พี่ๆมั่นใจ
อืมอืม
เขาถึงจะมีคำว่าซีโรลาบอะครับพี่ตุ้ย คือยอมเลย ถ้าเรานับถือครูคนนี้ ครูสั่งอะไร
อืมอืม
พระก็ได้ พระสั่งอะไรฉันจะทำตาม
อืม
แล้วมันก็จะเป็น มันอยู่ที่แรงจูงใจด้วยนะครับ ไปเรียนมาปุ๊บลงมือทำ ผลคือทักษะมันติดตัว มันพัฒนาไปเรื่อยๆ มันก็เลยต่างจากคนที่ไปเข้าคอร์สกลับมาแล้วก็ไม่ได้ทำอ่ะ ไม่ได้ทำมันก็ไม่ได้พัฒนาทักษะ เนี่ยมันคือแรงจูงใจ เช่นเราสนใจเรื่องเกษตรอ่ะ กลับมาแล้วก็มาขุดดิน คือมันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราต้องค้นเจอด้วยตัวเองเหมือนกันครับ แล้วมันจะกลายเป็นความรู้มือหนึ่งของเราอะครับ
อืม